มาร้านลึกหายากจัดจนถึงขนาดต้องขึ้นป้ายอ่ะคุณ คือแค่มาตาม map ยังซอกแซกยากมาก แต่สิ่งที่ทำให้ผมต้องดันด้นมาขนาดนี้ เพราะนี่เป็นหนึ่งในร้านหมูกรอบในจังหวัดนครปฐมที่คนนครปฐมที่ผมรู้จักเขามากินเองจริง ๆ หลายครั้งแล้วเขาบอกว่าโคตรเต็มสิบให้สิบเอ็ดอ่ะคุณ และเมนูที่เป็นพระเอกของคลิปนี้ก็คือ ข้าวหมูกรอบคั่วพริกเกลือ ธรรมดาจานละเก้าสิบเก้า แต่แบบในคลิปผมเพิ่มไข่ดาวบวกอีก สิบห้า บาทนะ แล้วพอผมเคี้ยวชิ้นแรกอื้อหือโคตรกรอบอะคุณ ส่วนที่เป็นหนังเคี้ยวดังกรอบสวบโคตรอร่อย ส่วนที่เป็นมันอย่างหวานหอมและนุ่มจัดแล้วส่วนที่เป็นเนื้อรสชาติหมูเข้มๆแล้วมันแน่นนุ่มๆอะคุณ ไม่ว่าจะจิ้มกับพริกน้ำปลาหรือซอสพริกที่ให้มาคือโคตรขีดเลยอร่อยมากยิ่งมาตัดด้วยการคั่วพริกเกลือที่โคตร the best คุณลองสังเกตนะ ตัวคั่วพริกเกลือพริกทุกเม็ดกระเทียมทุกกลีบมันถูกชุบแป้งทอดคั่วกรอบหมดเลย แล้วทอดโคตรดีได้ลูกกรุบจากพริกเกลือเสริมกับลูกหนังจากหมูกรอบแล้วหอมทอดรสเข้มๆอ่ะคุณอร่อยจริง และร้านนี้คือร้าน jsrestaurant ครับอยู่แถวลำพญานครปฐมโคตรเต็มสิบให้สิบเอ็ดอ่ะคุณ